สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทั่วหน้ากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจากผอ.จุมพลครับ บ้านวังสะแบงใต้ ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัด อุบลราชธานีครับ วันนี้ติดตั้งท่อแรงดันหน้า 10 ออก 8 หมุนซ้าย รุ่นท็อปสำหรับแท็กเตอร์คูโบต้านะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงท้ายแท็กเตอร์นะครับ วันนี้ใช้คูโบต้า L36 แรงเป็นต้นกำลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายน้ำด้วยกันนะครับ ระยะทาง 100 เมตรครับวันนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆสมาชิกไปดูปลายน้ำด้วยกันนะครับ กับ สายส่ง 8 นิ้วระยะ 100 เมตรครับ
เร่งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
1,000 ครับผอ.
1,000
เดี๋ยวดูปลายน้ำด้วยกันนะครับ จุดนี้เป็นจุด ปลายสายส่งน้ำที่ระยะ 100 เมตรนะครับ ดูน้ำออกปลายน้ำด้วยกันครับ1,000 รอบครับผอ.รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 สินค้าคุณภาพจัดส่งทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากผอ.จุมพล ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังแล้วครับ เยี่ยมคร
เยี่ยมครับเยี่ยมคัรับเยี่ยม
บ